กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม มากันทะลัก พอเที่ยงกับแวะมาหาลุงก๊อตเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สูตรหวยเงินล้านเห็นบอกครับงวดที่ผ่านมาหนึ่งเจ็ดตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชม ว่าได้กลับได้หยังครับนี่คือสูตรหวยเงินล้านของลุงก๊อตถึงว่าพอเที่ยงว่าตั้งแต่เจอกันใหม่ๆเข่าทั้งล่างทั้งบน เลขวิ่งก็บ่ค่อยพลาดครับท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมานี่ถึงว่าจะเด่นสามแต่ว่าก็ร่องหนึ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ร่องหนึ่งก็ปรากฏว่าเข่าตัวร่องครับคือวิ่งหนึ่ง กับเขาหนึ่งเจ็ดจับคู่ให้ตรงเป๊ะเลยครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วเมื่อนี้พอเที่ยงจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสูตรหวยเงินล้านของลุงก๊อตอีกครั้งหนึ่งเพื่อว่าให้ท่านผู้ชมไปเป็นแนวทางเนาะครับผมเนาะแนวทางในการลงทุน แนวทางของสลากกินแบ่งของรัฐบาลครับผมไปครับท่านผู้ชมบ่หลายยายห่าง เดินทางมาถึงบ้านลุงก๊อตแล้วไปฟังเบิ่งน้ำลุงก๊อตว่าจะให้วิ่งตัวใดรับดับตัวใดจับคู่ให้ตัวใดเน้นๆไปให้ท่านผู้ชมได้ไปลงทุนกันเนาะครับเนาะไปไปเบิ่งน้ำกันเลยครับผม สวัสดีครับลุงก๊อตสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เสียงสดๆครับผมเสียงสดๆบ่ต้องใส่ไม้เนาะ มีความ
โอ้ยมื้อนี้อัน
มีความฝันหรือยังลุงงวดนี้
แอดมินเพิ่นมาถ่าได้มื้อนี้
<laughs> ว่าเป็นหยังเนาะถ้าของดีก็ต้องถ่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ มีภารกิจแหน่เล็กๆน้อยๆก็
<laughs>
เออ ไป
ว่าเอาว่าเอาไม่ดอกก็เสียงดังดีอยู่ลุงก๊อตเราว่าจะห่วง เอาความฝันก่อนลุง
อัน ฝันเมื่อคืนนี่สดๆเลยแต่ว่าฝันจังไดมันความฝันนี่เนาะว่า ฝันว่าที่แรกๆนั่น ฝันว่า เห็น หมู่นั่นล่ะกะกับงานไกลกันนี่คือบางหน่วยนี่ คนซื้อหน่วยเนาะผู้นี้เนาะ
ครับ
ให้ขี่จักรยานไปอันไปนัดกันไปไสดอกหน่วยกับตาอุด ผมก็ขี่รถโดยสารรถกระทิ่งแดงหันลืมเบิ่งเบอร์มัน เบอ <laughs> ร์รถนั่นนะจักแม่นเบอร์ไหนขี่นั่นนะ
อืม <laughs> ลืม ลืมเบิ่งเบอร์รถ
ขี่ขี่ไปลงคือจังไปสวนทุเรียนมัน
อืม
ไปสวนทุเรียนนั่นหมออุดว่า เฮ้ยนี่บอกบักอันทุเรียนมึงซื้อมาอันมึงปลูกได้ห้าหกปีนั่นคือต้นหน่อยแท้เพิ่นว่า
อืม
กูบ่ได้เพี้ยนมันบ่สมบูรณ์บ่ได้หัวซ่ามันอยู่ไกลว่าซั่น
อืม
ผมในความฝันน่ะนะ
ครับ
เออ บัดนี้ก็มีคน ผู้หญิงผู้อันอันนั้นมาเบิ่งป่าบักทุเรียนน้อยนั่นหลายหลายคนแต่ว่าบ่ฮู้จักเขาเจ้าจักคนดอก
หมู่จักเข้าเจ้า
บ่ บัดนี้ ที่สำคัญมันคือขี่จักรยานนี่นะเดี๋ยวนี้ มันเป็นจังไดลักษณะใดอันผู้หน่วยก็หนึ่งเด้
หน่วยกันหนึ่ง
จาน <laughs> จานนี่ก็เกียรติ
ว่า <laughs> เอานึกเจ๊ก็ไปเลยเดี๋ยวนี้งัน
คนผู้เดียวกัน
มันก็สิกลับมาไว้แท้บ่
แต่ว่าพูดถึงความฝันนะแต่ว่าฝันเห็นต้นไม้นี่มันเป็นจังคันต้นใหญ่ๆก็ไข่อยู่ก็สิพอได้แปรถืออยู่มันต้นน้อย
อืม มันมันบ่
หรือเลขเลขมันสิไปต่ำๆหรือไปปานกลางนี่บ่คันแม่นเลขก็น่าหมายถึงนั่นนะ
อ๋อ ครับผม
ความฝัน
มันมัน
แต่ว่า
มันใกล้เคียงกันกับสูตรคำนวณบ่คาท่าให้แปลเป็นเลข
มันจะไปคนละ
ไปคนละอย่าง
ทางเลย เออมันสิคือคือกันแต่ว่าขี่รถรถโดยสารน่ะรถนี่มันสิมีสี่ล้อเนาะ
<laughs> อื ม
โดยโดยสารโดยสารอันแบบ แบบสี่ล้อนะ
อืมครับผม
อืม อัน งวดนี้ คืองวดบางหันก็ เลขหกขุมก็เข้าอยู่เนาะ
เขาครับเขาตรงเลยหนึ่งเจ็ด
โตโตโตเรียนให้
หนึ่งเจ็ดเขาตรงเป๊ะเลย
อืม แต่ว่างวดนี้ก็ ลองเบิ่ง
เอาเบิ้งความเบิ้งอันเลขวิ่งเลข
เออมันสิเป็นจังไดเลข
เลขวิ่งของลุงกอดก็นะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ให้วิ่งหยังก็ลุงงวดนี้
วิ่งสี่
วิ่งสี่
สี่ร่องเก่า
สี่ร่องเก้าอืมกระสมสมหลายคนเพิ่น
เออ เอาวันที่สิบหกเนาะ
ครับแม่นสิบหกกคกรกฎาคมกระสมหลายคนเพิ่นบอกอยู่ว่าเลขเก่ากำลังเพิ่นมาคอยครับผมถึงว่าเป็นเลขร่องเนาะ มาอยู่แต่ว่าสามารถมาได้แต่ว่าเปอร์เซ็นต์มาหน่อยหน่อยก็ตัวอื่นในสนะครับท่านผู้ชม ตามที่ครูบาอาจารย์เพิ่นให้พอเที่ยงมาเนาะครับผมเนาะก็บอกตามที่เพิ่นให้มา อย่างลุงกอดเพิ่นก็ว่าเป็นตัวร่องครับมื้อนี้ ถ้าวิ่งดีๆให้วิ่งสี่ เด่นสี่ ถ้าไผมักเลขวิ่งเลขเมื่อยเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะร่องเก่างวดก่อนกะ เป็นตัวร่องได้ครับท่านผู้ชมงวดก่อนนี่ <laughs> หนึ่ง
ร่องร่องเข่าแล้วมันบางหัน
เก่า ร่องเข่าเป๊ะเลยมีน้ำสั่งจับคู่ตรงเป๊ะเลยไหม
เป็นสี่รองเก้า
ครับ สิบหกกพกรกฎาครับผม
ฮะ
กรกฎาคมว่าแม่นกพได้กุมกุมภา
บ่บ่ให้ลืมที่นี่
ใส่รถครับใส่เป็นข้อข้วยรถ
เออ
ใส่เป็นข้อข้วยรถครับเออนั่นละ สิบหกกรกฎาคม ครับผม
ตามนี่ก็ออกอยู่หรอกเนาะ
ครับออกเห็นชัดเจนเลยลุง
เออ
เด่นสี่ร่องเก่าเด้อครับเลขวิ่งเลขเมื่อยเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใด จะก็ไปจับคู่จังสีนะครับเนาะเพื่อว่าท่านมีตัวหนึ่งตัวเดียวที่อยู่ในใจเพราะว่าพระเจ้าเคยเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์มาแนวนั้นครับว่าถามน้ำมังกรถามน้ำอาจารย์นั่นอาจารย์นี่แน่เลขวิ่งตัวใดเสียมาจับคู่กันประมาณนี้นะนะครับท่านผู้ชมเนาะ จับคู่ให้สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง
บ่แม่นเก่าบ่เนาะสิมาแห้ง
สี่ห้า สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ห้าครับจับคู่หลักสี่เนาะ
มีแมววางไหน ฝันดีบ่เจ้า
เก้าศูนย์เก้าห้าหลักเก่าครับผมแล้วก็ จะเป็น เก้าเจ็ด เก้าศูนย์เก้าห้าเก้าเจ็ด
ฝันฝันเกี่ยวรถนำเด้ ฝันเกี่ยวรถย่ำได้ออกย่ำนั่นเด้
แม่นบ่ลุง
งวดก่อนๆนั่นคือกันว่าสิซื้อก็ ออกไอ้
มันก็มีตัวละหกสี่หนึ่งก็ตัดออกนี่ก็ได้ก็มีตัวในหันนั่น
งวดงวดงวดก่อนน่ะมันมันออกออกหยัง ไอ้
งวดใด
ที่ถือทั้งทั้งห้าน้อยบ่
งวดก่อนจะออกงวดหนึ่งหันบ่
บ่งวดก่อนๆไปนั่น มันมีหกเก่าอยู่บ่
มีมีครับมีหกเก่ามีอยู่
บ่ อืมฝันเกี่ยวรถอยู่เด้
มี
สามตัว
พูดน้ำมึงอยู่ทางพูด ไปไปผุนการไป ไป พูดน้ำนี่พูดไปไปกิน ไป มาเอาพี่ ตานพี่พี่ตานตาน ไป ตานตานตาน พี่น้ำ ไปกินน้ำไป ตานมา มาแม่ตาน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  ไป นี่นี่นี่ ไปไปไป กิน ตานตานนี่นี่ น้ำนี่พี่มา มากินมึงจะไปหาจองตรงไหนน้ำดอกไม้ที่ยัง พูดน้ำอยู่ทั้งทั่วคนเคยไปกินอยู่กูไปเด้ไปหาจอง
อืม งวดนี้เลขสามตัวจะมีอยู่สามชุด ถ้าเบิ่งลุงกอดเพิ่นจะวงกลมให้ครับท่านผู้ชมตัวเน้นเนาะ ตัวเน้นครับ ถ้าหลักสี่สิเน้นสี่ศูนย์กับสี่หาด้วยครับท่านผู้ชม <coughs> ตัวรองก็จะเป็นสี่หนึ่งเนาะเพราะว่ามีสามชุดครับผม ถ้าหลักเก้าจะเป็นเก้าห้า แล้วก็เก้าเจ็ดบ่ลุง
เก้าเกียร
อืม
ตัวนี้ตัวรองเก้าศูนย์
เก้าศูนย์นี่เป็นตัวรอง
สามตัวนี้ก็
เก้าสี่ศูนย์
ว่าวงไหวมุนมุนอีปุยโอนี่
บอบอบมุนหรอกครับบมุน
บ่
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ สูตรหวยคำนวณเงินล้านลุงกอดงวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมเนาะ ถ้าไผมักเลขวิ่งเลขเมื่อย เด่นเด่นก็คือเลขสี่ร่องเก่าแต่ว่างวดก่อนนี่เขาตัวร่องด้วยครับท่านผู้ชมงวดงวดก่อนนี่
เขาเขาล่องเขาตัวเขาหนึ่ง
เขาร่องหนึ่งเนาะ ครับผม จับคู่ให้กับสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้าเน้นให้สองจุดครับผมก็คือสี่ศูนย์กับสี่ห้า แต่ว่าลักเก่านี่เป็นเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดลุงกอดมักเก้าห้ากับเก้าเจ็ดครับผม สามตัวกับเก้าสี่ศูนย์เป็นตัวเด่น ตัวรองกับเก้าสี่ห้าแล้วก็เจ็ดเก้าห้า ประจำของงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมเนาะครับเนาะ ลองพิจารณาเบิ่งครับผมเลขลุงกอดก็จะบ่หลายครับมีหกมีหกคู่ เนาะมีหกคู่ท่านใดมักสามตัวก็ลองพิจารณาเบิ่งเองครับถ้าบ่มักเข้ากะ
หกตัว
เอาสองตัวนี่ก็ถือว่าบ่แม่นธรรมดาล่ะครับถือสองตัวนี่ก็โอเคเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เน้นๆไปเรื่อย เป็นหยังเก่าของบ่มักศูนย์ลุง
นะ
รักเก่าเป็นหยังบ่มักเก่าศูนย์จังซี่บ่
เก้าศูนย์บ่ ศูนย์มันมันก็มาดูมันเป็นจังไดแต่ว่า
มันมาดู
งวดนี้ก็คิดว่ามันสิบ่ขึ้นหลักสูงปานใดนะแต่ว่ามันหันมาในในเครือมันคือเก้าศูนย์นี่นะเออ
แม่นบ่ลุง ในตำรามันมีในสูตร
แต่ว่า เด็กย่านมันไปพ่อ ปานกลางๆนี่นะ
อื
เออ
ม
แต่ว่าก็ เด็กเกียงแต่ละคนนี่ทั้งเทื่อก็มาเข้ากันทั้งเทื่อก็ไปคนละที่ก็คือกันแม่นแต่ละสูตรไผมันก็ทั้งเทื่อก็มาเข้ากันคักได้คืองวดบางหันแล้วสามศูนย์ศูนย์สามเนาะ
ทั้งเที่ยวก็ไปคนละทางเนาะลุงเนาะ <laughs> แม่นเข้ากันหลายอีหลีครับหนึ่งหัน
เข้ากันว่ามันแท้ มองไหนก็คือจังว่าเข้ากันคัก
แม่นไปมองได้ก็เห็นสามศูนย์ศูนย์สามแม้แต่เล็กน้อยบอกผู้เฒ่าบอกกันสามศูนย์ศูนย์สาม
เออ บัดให้คลิปไปแล้วอันบัดนี้มันมาอันนั้นกันหลายก็ได้บ่มักได้อันอันสามศูนย์นี่
ก็เลย
ก็ไปมักเรื่องเกตพุ่นได้บัดนี้
บ่บ่ บ่ขึ้นมักเลยแม่นบ่
เออ
มักหนึ่งเจ็ดแม่นบ่ลุง
ไปมักเรื่องเกตพุ่นได้บัดนี้ คิดว่าหนึ่งเกตหนึ่งแปดหนึ่งเก้า
เอาให้ท่านลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะครับท่านผู้ชมเนาะลองไปพิจารณาเบิ่งให้แค่เป็นแนวทางเนาะลุงกอดเนาะ
มัก มักหนึ่งเกตกับหนึ่งแปด บางหัน งวดผ่านมานี่นะ เออเอา
ให้แค่เป็นแนวทางเพราะว่าของลุงกอดนี่ก็ยังพอเที่ยงเคยเว้าล่ะครับตอนที่พ่อกันใหม่ๆเขาทั้งล่างทั้งบนครับเพียงบ่งวดที่ผ่านมาก็ยังมีหนึ่งเจ็ดแลนเข้ามาตรงๆเลยครับท่านผู้ชมบ่ต้องกลับ
ลองลองเบิ่ง
บ่ต้องกลับมาหน้าเลขลุงกอดบ่ได้กลับเลยงวดที่ผ่านมาตรงเป๊ะ งวดนี้ก็ลองเอาไปพิจารณาอีกครั้งนึงครับท่านผู้ชมเนาะตัวเลขมันก็สามารถเข้าได้รุดได้ทุกสำนักนั่นล่ะครับผม
แต่งวดบางหันได้ตรงอยู่แต่ว่างวดนี้ก็กลับไปนำเนี่ยเพื่อมันก็บ่แน่นอนคือว่านั่นเนาะ
เฮาไปเฮาต้องกลับเนาะลุงเนาะ
ของบ่มีหักแม่น
อืม ลองเบิ่งครับผมเนาะ
เด่นก็สี่ศูนย์กับสี่ห้านี่ละ
เดี๋ยวพอเที่ยงจะเว้าสู่พี่สู่น้องฟังอีกครั้งหนึ่งก่อนจะปิดคลิปเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดประจำวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผมเลขเมื่อยนี่เลขวิ่งนี่ก็คือให้เด่นสี่ร่องเก่าเพื่อว่าท่านใดอยากไปจับคู่เนาะครับเนาะ จับคู่ให้ก็คือสี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่ห้าแต่ว่าลุงกอดวงกลมให้สี่ศูนย์กับสี่ห้า หลักเก่าก็คือเก้าศูนย์ เก้าห้า เก้าเจ็ดจับคู่ให้คือเก้าห้ากับเก้าเจ็ด แล้วก็สามตัวกับเก้าสี่ศูนย์เป็นตัวเด่นครับผมตัวรองกับเก้าสี่ห้าแล้วก็เจ็ดเก้าห้า ไผมักชุดใดก็ลองพิจารณาเบิ่งให้แคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมมันสิลืมถ้าเฮาจำมันสิลืมเนาะเพราะว่ามันก็ยังเหลืออีกหลายมื้อ พอเที่ยงมาไว้ครับงวดนี้มาไว้มาคุณยายสองเจ็ดศูนย์แล้วก็เลยผ่านมาทางนี้ก็เลยต้องแวะมาหาลุงกอด
วันนี้วันที่ห้าเนาะ ยังอยู่ตั้งสิบมื้อ
อีกครั้งหนึ่ง เอาการสุดท้ายนี่ก็ขอบคุณขอบคุณลุงกอดนะครับผมเนาะที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้ได้ไปลงทุนกัน
ครับครับสวัสดีครับ
กับโบแน่ครับ เลขลุงกอดสูตรหวยคำนวณเงินล้านอยู่ในนี้หกชุดกับเลขสามตัวสามชุดพอเที่ยงว่าคงจะมีชุดใดชุดหนึ่งที่ถูกถูกใจท่านผู้ชมแฟนช่องแน่นอนนะครับผมเนาะ ครับผม กะพอเที่ยงกล่าวคำไหนที่ผิดพลาดไปก็ขอกราบขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอ ขอบคุณลุงก๊อตอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
ที่ให้ตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องกะที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่าน
ขอบคุณค่ะ
ที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel นาะครับผมเนาะขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญครับผมจับเงินให้ได้เงิน จับทองก็ให้เป็นเงินคือเก่าเพราะว่ามันไปขายก็ได้เป็นเงินคือเก่าเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนครับคลิปนี้พระเจ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับลุงก๊อตสวัสดีครับ
ได้ ได้ทั้งเงินทั้งทอง ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ